สวัสดีครับ FC Hi-Winch ทุกคน Pro 4X ครับ ฝังวินด้านหน้า แบบงามๆ ไม่อยากจะเสียกันชนมาก เพราะว่ากันชน Pro 4X ค่อนข้างออกแบบมาสวยนะครับ ดังนั้นก็ต้องเน้นเดิมๆ แล้วก็สวยงาม ย้ายปลั๊กรีโมทไปให้เรียบร้อย การใช้งานก็มีปุ่มโยกเกียร์ด้านหน้า เพื่อจะได้ไม่ต้องเจาะกระจังด้านหน้า เพื่อจะล้วงเข้าไปปลดเกียร์ฟรีไม่ต้องครับ งานออกแบบลักษณะอย่างนี้ครับ น้ำหนักเบา แต่ ติดตั้งยากและใช้เวลาครับ เริ่ม 8 โมงครึ่งเสร็จ 4 โมงเย็น ดังนั้นแนะนำให้ นัดล่วงหน้าเพื่อเราจะได้ทำให้เสร็จภายในวันเดียวนะครับ งานลักษณะนี้ทางทีมช่าง Hi-Winch เราถนัดอยู่แล้วนะครับ อะไรที่ยากๆซับซ้อนทางเราชอบมากๆเลยครับ จะเห็นว่า เชือกที่ออกมาหรือแฟริตอลูมิเนียมที่ออกมาถูกกรีดอย่างปราณีต เรียกว่าแผลแทบไม่มีเลยก็ว่าได้ครับมีแผลเดียวจริงๆครับ ที่เหลือก็เรื่องของคันโยกเกียร์ที่ทำยังไงถึงจะปลดเกียร์ฟรีได้ ก็ไม่ยากครับทำปุ่มเพิ่มพิเศษขึ้นมา เพื่อให้ดึงฟรีเกียร์ ออกมาได้แล้วก็ดึงเชือกออกมาได้เลย โดยที่ไม่ต้องล้วงจากด้านบนลงมา